ขั้นตอนการคัดกรองผู้โดยสารนะครับ เมื่อผู้โดยสารลงจากเครื่องบินมาแล้วนะครับ จะมีเจ้าหน้าที่ไปต้อนรับที่หน้าประตูนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ฝ่ายเจรจานะครับ ก็จะไปกล่าวต้อนรับนะฮะกับผู้โดยสารที่ เดินทางเข้ามาที่ตรงประตูเครื่องบินนะครับ หลังจากนั้นเนี่ย ผู้โดยสารก็จะลำเลียงมาด้วย เจ้าหน้าที่นะครับของ ทางการนะครับ ไปรับผู้โดยสารเนี่ยมานั่งตามจุดที่เรากำหนดไว้ หลังจากนั้นก็ให้ผู้โดยสารเนี่ยได้กรอกเอกสารนะครับ ทบทวนเอกสารให้เรียบร้อย แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็จะทำการคัดกรองเข้ามาสู่กระบวนการคัดกรองที่ด่านนะครับ กระบวนการที่ด่านก็มีการคัดกรองอุณหภูมิก่อนนะฮะ อุณหภูมิด้วย handheld นะครับ ยิงอุณหภูมิที่หน้าผากนะครับ ถ้าอุณหภูมิเนี่ยเกิน สามสิบหกจุดแปด เราจะวัดซ้ำอีกทีหนึ่งด้วยอุณหภูมิทางหูนะครับ ซึ่งมันจะแม่นยำกว่า ถ้าใครอุณหภูมิเกิน สามสิบเจ็ดจุดสาม เราก็จะคัดแยกออกไปรอที่บริเวณด้านข้างนะครับ ซึ่งไม่ปะปน หลังจากนั้นเราก็ให้ผู้โดยสารนั่งพักนะครับ แล้วก็วัดซ้ำอีกทีหนึ่ง เป็นเวลา สิบ นาที ถ้าอุณหภูมิยังสูงอยู่ สามสิบเจ็ดจุดสาม เราก็จะคัดแยกเพื่อจะส่งโรงพยาบาลนะครับ อันนี้คือกลุ่มที่หนึ่งนะครับ แล้วกลุ่มที่สองเนี่ย ถ้าใครก็ตามที่เคาน์เตอร์เนี่ยได้สัมภาษณ์แล้วพบว่ามีอาการ ทางเดินหายใจนะครับ ไม่จำเป็นต้องมีไข้ ขอให้มีแค่ทางเดินหายใจ เราก็จะคัดแยกไปส่งโรงพยาบาลเหมือนกัน ดังนั้น การคัดกรองที่สนามบินสุวรรณภูมิเนี่ยจะมีทั้งผู้ป่วยที่มีไข้ หรือผู้ป่วยที่มีอาการทางเดินหายใจทั้งสองอย่างก็จะส่งต่อโรงพยาบาลครับ แล้วภายหลังเนี่ยมีผู้โดยสารที่มีโรคประจำตัวนะครับเข้ามาเพิ่มเติมเพราะเป็นกลุ่มเปราะบางนะครับ กลุ่มนี้เนี่ยเราจะมีแพทย์นะครับมา ทบทวนนะครับ หรือว่ามาพิจารณานะครับ เงื่อนไขว่าผู้โดยสารเหล่านี้เนี่ยเข้า state quarantine ได้หรือเปล่านะครับ ถ้าสมมติว่าเข้าไม่ได้ก็ต้องส่งไปโรงพยาบาลเช่นกันนะครับ เพื่อที่จะให้ผู้ป่วยที่เป็นผู้โดยสารเนี่ยได้มีศักยภาพหรือมีสุขภาพที่ดีเพียงพอที่จะเข้าสู่ state quarantine ได้